เมาเลย
อ่า
เปิดประตูบ้านเลย
จริงเหรอ
เปิดให้กูเปิดเลยไม่เปิดนะกูจะขับรถชนประตูพุ่งเข้าไปแม่งเลยเนี่ย
คือตั้งใจแล้ววันนั้นตั้งใจจะงัดเลยใช่ไหมพี่
บวกเลย
อ่า
เตรียมเครื่องคิดเลขไว้แล้ว
อ่า
กูบวกแน่เปิดเว้ยเปิดล้อปุ๊บขับเข้ามาแบบล้อฟรีเลยดิฟเลยปื๊ดเข้ามาบ้านเอาไงพูดมาเอาไงพูดมาเลยพูดมาเลยเสียงดังเสียงดังเมาด้วย
อ่า อืม อืม อ่า อ่า อ่า
ตักไม่พูดอะไรสักคำขึ้นไปบนบ้านเอาจะเอาไงพูดมาพูดมาปุ๊บบีบคอเอาไงเอาไงปุ๊บบีบคอกดตัวแล้วบีบคอ
อืม อ่า
ตาตักทำไงรู้ป่ะ
อ่า
มองหน้าพี่นิ่งแต่อำมหิตมาก
อ่า
มีรังแสง
อ่าอ่า
อะไรที่ปล่อยออกมาไอ้ที่ตามองสวนกลับมา
อืม
พี่ค่อยๆคลายมือ
อืม
แล้วเขาไม่พูดอะไรสักคำ
อืม
วิไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปเนี่ยรู้สึกตัวเองว่าเอ้ยฟิวขาดด้วยว่ะเฮ้ยพอกลับได้สติกลับมาอีกทีอุ้ยเหี้ยเฮ้ยไม่น่าเลยพี่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยตบเคยตีเคยแตะเนื้อต้องตัวเขาทำให้เขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยสักครั้งหนึ่ง
อืม อ่าพี่
อาจจะมีคำพูดกระทบกระทั่งกันบ้าง
อืม
ลิ้นกับฟันเป็นของธรรมดาแต่ลงไม้ลงมือไม่เคยแต่บีบคอวันนั้นน่ะเนี่ยแหละครั้งนี้แหละเขาเก็บเครื่องพงเสื้อผ้ากลับไปอยู่กับแม่
อืม อืม
แล้วพี่ทำไงอะคะ
ทำไงก็โทรไปง้อดิ
อืม
โทรไปก็ไม่รับสายโทรไปก็ไม่รับสาย
อืม
ทำไงวะเนี่ยโทรหาแม่
อืม
แม่ โทรมาทำที่อะไร สัตว์แม่ยาย
จริงๆเขารักพี่หนุ่ยนะใช่ไหมเขารักพี่หนุ่ยมาก
โอ้โหย รักมาก
แต่เวลาเขาดุเขาก็ดุเลยใช่ไหมคะ
ไอ้เหี้ยเป็นแม่ใครเขาก็ไม่ยอมไปทำลูกเขาอะ
ดุมาก คำแรกเลยแม่จ๋าสวัสดีจ้าโทรมาทำยี่อะไร
เออ
มึงอย่ามานครสวรรค์นะ มึงอย่ามามึงอย่าให้กูเห็นนะมึงตายแน่จะไปพิษณุโลกต้องผ่านนครสวรรค์ นู่นออกสระบุรีผ่านเพชรบูรณ์เลยกูอ้อมเลย เป็นเดือนไอ้แจ๊ด
เดินเหรอพี่หนุ่ย
พี่ทุกข์ทรมานมากจังหวะโชคดีตักรับรายการของพี่กิ๊กเอาไว้แล้วพี่เล่นอยู่
อืม
อ๋อพี่หนุ่ยอยู่แล้ว
พี่ตักต้องมาแต่พี่ตักก็โทรลาแต่ทีมงานน่ะรู้ว่าพี่ทะเลาะกันพี่บอกพี่กิ๊กไม่เป็นไรกูไม่ให้มันลาเดี๋ยวจะให้มันมาให้ได้บอกกูหาคนไม่ทันมันเป็นไปไม่ได้หรอกหาใครไม่ทันอ่ะ
ไม่มา อืม อืม อ่าอืม
ใช่
ก็มาแต่ปุ๊บก็มาเคลียร์กันในรายการ
อืม
พี่เอาดอกไม้ไปขอโทษในนั้นอ่ะ
ก็
ก็สัญญากับเขาเลยในรายการเลยว่า
อ๋อพี่นุ้ยก็พูดขอโทษ
พี่ขอโทษ จะต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจะไม่เห็นด้วยแบบนี้อีกแล้วจะไม่ทำแบบนี้แล้วจะรัก แล้วก็
อ่า
จะไม่ทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
อ่า
จากนั้นมาพี่ก็เลิกหมดเลยเหล้าเลิกอะไรพี่ก็ไม่นั้น